พี่เตเขาอีกเหรอ
อะไรหรอ
พี่เตเขาลงแพ
เออได้บ่อยที่ไหน
ห้าแสนห้า
ตรงนี้ใครครับ
เอามารอซื้อโทรศัพท์ครับ
เอากี่เครื่องครับเอากี่เครื่องครับ
อุ้ย
ว่าไงลูก
เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นเห็น
อะไรอะไร
หมวกสีเขียวบอกว่ากำลังเข้าไปเอา
อ๋อ
ไปอยู่บ้านลูกไปอยู่บ้านแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเลขอะไรนะ
เก้าหนึ่งสาม
ฮะเลขอะไรนะ
ลองลอง
ขออีกที
กดตังค์ได้ไหมคะ
เลขเลขอะไรนะขออีกทีเฮ้ย
ซื้อกับโทนี่ไปแล้วเหรอ
เก้าหนึ่งสาม
ไม่เพื่อนยังไม่ยังไม่นั่นเลยเขาจะซื้ออีกเครื่องครับ
โอเคฮัลโหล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 ลูก
เออมาตรงนี้ได้ไหมครับมาตรงนี้ได้ไหม
สามหรอ
ตรงนี้ได้ไหม
ซื้อกับผมไหมล่ะซื้อกับผมไหมล่ะ
มาผมได้ไหมตรงนี้ได้ไหมครับ
เมื่อกี้ปันเมื่อกี้ปังกี้เออไปอยู่บ้านเร็ว
ซื้อซื้ออีกเครื่องครับ
ซื้อสิบเครื่องครับ
ซื้อสิบเครื่องเหรอครับ
นี่โทนี่คนนี้ไง
ครับ
ซื้อเครื่องเท่าไหร่ครับ
นี่คนนี้ไงโทนี่
หือเลย
ขายขายเครื่องเท่าไหร่คะ
เครื่องมันไม่ใหญ่มากก็เท่าโทรศัพท์ครับเท่านี้ที่ผมถือ
คุณชื่ออะไรคุณชื่ออะไรครับ
เท่าผมถือเลยครับ
คุณผู้หญิงชื่ออะไรครับ
ชื่อเกียวครับ
มีแฟนยังครับ
โอ้ยเฮียชื่อของเลย
เก้าหนึ่งสามเกียวเกียว
มีแฟนยังครับ
ยังไม่มีค่ะ
อ้าวผมให้โทรศัพท์ฟรีครับ
อีกแล้วเหรอโทนี่
อะไรครับพี่ได้ยินเหรอ
ผมพาอีกแล้วสินะมึง
พี่เฉินในโทนี่ให้ฟรีอ่ะ
อะไรอ่ะผมผิดอะไรพี่
ก็
แล้วผิดอะไรอ่ะ
อะไรของพี่มืดวะพี่
เอ้าผมผิดอะไรวะพี่ผมให้ฟรี
เออ
เอ้าผมผิดอะไรวะ
ไอซิโร่ครับว่าไอโร่
ผมให้ฟรีแล้วผมผิดตรงไหนวะ
ได้ยินได้ยินโร่ว่าไง
แปดศูนย์สองครับ
คุณคุณวะ
เลขอะไรครับ
อะไรของโชว์วะ
ไม่โชว์วะ
มุกอะไรของมันวะ
ทิวทิวทิวหนองน้ำไม่ได้
ขอบคุณค่ะ
ของฟรีไปเลย
ถ้าทิวนี่เนี่ย
ไม่เขาจะสิบเครื่องไม่ใช่เหรอน้อง
ผมถามหน่อยซื้อสิบเครื่องนี้แจกผัวหรือเปล่าครับ
สี่หกสามค่ะ
ถามอะไรไหม
โสดไหมครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยเกียร์นี่
เอ้ยเขามึงให้เขาสิบเครื่องยัง
ไม่มีแฟนครับ
อะไรนะ
ให้เขาสิบเครื่องเหรอ
ผมให้เขา
เฮียกูตื่นเลยไอสัตว์เมื่อกี้ง่วงๆกูตื่น
แล้วเขาจะกี่เครื่องอ่ะสรุป
ถ้าเขามีหลายเครื่องแล้วเขาคุยหลายคนนะดิผมให้เครื่องเดียวไง
คุณเอาไปคุณเอาไปแจก
ไม่จะเอากี่เครื่องครับสรุป
อะไรนะคะ
คุณเอาไปแจกใครเนี่ย
ฮะไม่
สิบเครื่องเอาไปทำอะไรเนี่ย
เอ้าปากดีจังนะ
มาคนเนี้ยใช่ปะ
อ้าวปากดีมากนะบอกไม่
สรุปเอากี่เครื่องครับ
คนนู้นเหรอ
น้องคุณเนี่ย
เวลาเกมตำรวจก็เลยซื้อเผื่อไว้ครับ
เออมานี่หน่อยครับไม่ได้ยินเลย
ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
ใช่เกียร์มานี่หน่อยได้ไหมพี่มาผมเรียกอะไรครับ
เคยเอาเราไม่เคย
แปดศูนย์สองครับ ให้กดตังค์ข้างในได้ไหม
ไม่เป็นไรครับผมให้ฟรี
ไอ้โชคดีหลาน
เคยเจอคุณแค่นั้นแหละ
ไม่มีแฟนใช่ไหมล่ะครับ
เขาอุ้มมายังนะ
มา
ไม่มีครับ
ไม่หรออุ้มแล้วหรอ
คุณคุณพอมีโทรศัพท์บ้างไหมครับ
ลูกกูมาอีก
มีโทรศัพท์เหรอคะ
เขาอุ้มมาแล้วพี่
พี่เชียวบ้าการพี่เชียวบ้าการพี่เชียวบ้าการ
เออ
ก็มีนะ
อ๋อโอเคครับมีเบอร์ไหมครับมีเบอร์ไหม
แล้วพี่เชียวบ้ากาม
ถ้าสมมติถ้าโทรศัพท์หมดค่อยค่อยมานี่อีกก็ได้ครับ
พี่โท
หนึ่งสี่แปดเก้าเจ็ด
ไม่ไม่ได้ยินเลยค่ะ
ถ้าโทรศัพท์หมดแล้วค่อยมานี่ใหม่ก็ได้ครับ
ดีนะ
ได้หรือเปล่าครับ
ค่ะ
อะไรนะครับทิวอะนะ
ไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะ
ทิวเล่มั้งทิวลี่
ถ้าโทรศัพท์หมดก็มานี่ใหม่ก็ได้ครับได้หรือเปล่า
เฮียเขาก็บอกอยู่
ได้ยินเรียง
ขอบคุณ
มึงโกรธอะไรกูวะ
ได้ครับ มาไปไหนแล้ววะ
อะไรนะสั่งพิซซ่าฮัทเปล่า
ไอ้โจไปส่งพี่หน่อยดิน้อง
บ้านข้างบ้าน
เออ
ต่อต่อต่อ
ลองลองขับดูก็ได้ลองลองไปขับดู
พี่ชมว่าไงพี่
อ่อนก็คืออ่อนอ่ะ ครับจอกก็คือกระจอก ได้เหรอเครื่องแรกเหรอ
เอ้ยเอ้ย
เครื่องแรกได้แล้วเหรอ
ไม่ได้เลย
รอก่อนเดี๋ยวนะเครื่องแรกก็รอเครื่องแรกก่อน
รออันนี้รอได้นะเนี่ยพี่เพราะว่าเวลามันยังไม่มีคนเอาไปเลย
อันนี้ก็ได้
เอาไปเลยนะ
อันนี้ก็ได้เหมือนกันไม่เหรอ
ได้แล้วเหรอเออใช่สองอันอ่ะสองอันอะ
นะครับพี่โท
เจอกันน้อง
แล้วถ้าพี่แล้วแล้วแล้วถ้าพี่ไม่โทรอ่ะ หวาน คนละอันนะสองคนเอา
แล้วโทรพี่อันนั้นโทรศัพท์
อ๋อเอ้ยเมื่อกลับมาใช่ไหม
ใช่พี่ใช่ใช่
กูเลยเชื่อ มาที่ให้เพราะ เล่นใหม่ไง ถ้าเจียมขอเบอร์ไปแล้ว
พี่
พี่
พี่เลิฟ
เอาไงดี
เลิฟ
ไม่
เพิ่งเพิ่งกดไปอันเนี้ย
ถ้าเนี่ยเหรอ
ใช่พี่บินเพิ่งกดไปเมื่อกี้เลย
เนาะเรื่อง
บุญยังไม่กดน่าจะกล้าเองอ่ะ
เฮ้ยแต่มันแต่บอกเลยมันมันจริงผมกดแล้วมันยิบหายเลย
อยากลองอะไม่เคยลองเลย
ติดได้ประมาณสี่รอบเองพี่ที่เหลือล้มไอ้เหี้ย ไม่โคตรไวอ่ะ
เออถ้านั่งท่านี้มันหายไปไหนวะชื่ออะไรอ่ะต้องพิมพ์เหรอ
ท่าท่าไหนพี่
ไอ้ท่ามึงนั่งอยู่เนี่ย
ที่ผมใช้อ่ะ
เออ
มันมันอยู่หน้าแรกเลยมันอันที่ห้าซิทชิวอ่ะ
แล้วมันเปลี่ยนชื่อแน่เลย
เขาน่าจะเปลี่ยนชื่อเลย มีซิทแชร์ด้วยนี่
พี่หล่อรู้ป่ะความยากของมันคืออะไร
อันแรกเลยนี่หว่าท่าเนี้ย
คือความยากของมันเวลากดมันคือนี่เว้ยพี่หล่อมันมันจะไม่ตรง W A S มันจะไม่ตรงกับคีย์บอร์ดเรา
อ่า
เฮียซึ่งแบบว่าเราจะ
ให้มึงให้มึงคิดง่ายๆเว้ย
ไอ้ท่าท่าอะไรนะไอ้เวนเลขเท่าไหร่
ท่าอันนี้อันนี้
ไม่อันนั้นนะ
อันอันที่ผมใช้อยู่เหรอ
ใช่
ให้มึงคิดง่ายๆเลยมึงมึงมึงไม่ต้องตามมันแค่ดูสีเขียวแล้วมึงกดคีย์บอร์ดเอาแล้วมึงรอปุ่มเดียวเลย
แต่มันจะมึนไงมันแบบว่ามันถ้าคนยังไม่เซียนมันก็จะแบบเอ้ยอันนี้อยู่
เทียแล้วดิน่าจะจดกดบ่อย
กดอะไรอ่ะ
แต่ว่าถ้ากูเจอแต่ว่ากูเจอพี่บินกูยอม
จริง
จริงใช่
ของจริงไอ้เหี้ย
ฝึกไว้เล่นตอนเช้าตอนที่บินไม่อยู่
บินเขาจบกูให้บังบังขึ้นมาพูด
เออพ่อมาละ
ยังพี่เลิฟยังไม่ได้พี่เลิฟ
ไอ้ตัด
มันคูลดาวกี่นาทีนะพี่พี่บินกี่นาทีอะพี่สามสิบ
ถึงหกสิบ
สี่สิบ
พี่เทพพี่เทพพี่อ่ะพี่ทำตอนบั๊กให้ผมดูหน่อยดิพี่เลิฟ
อะไรนะ
ตอนบั๊กอะที่แสงยังไม่ขึ้นแล้วพี่ทำถูกอะ
พี่ยังไงนะ
ตอนที่สีเขียวอะไอ้สีเขียวยังไม่ขึ้นเหรอแต่หมดเวลาแล้วอะพี่ทำสำเร็จให้น้องดูเดียวเลย
พี่ทำได้พี่โคตรเก่งเลยอะ
สีเขียวยังไม่ขึ้นเลยเวลาหมดเย็ดแม่
กูเคยกดผิดอะแต่ถูก
ใช่มันต้องดุ่มมันต้องสุ่มไว้พี่
เวลาเข้าแล้วนะ
ไอ้พวกออดิชั่นสบายนะ
เพราะว่าเขาว่าตัวตึงเป็นไอ้บูเว้ยพี่บิน
วูบพี่อะโดนกูทุกกองไอ้เหี้ยวูบอะทั้งเหี้ยวูบทั้งเหี้ยบูมอะเออโดนกูหมดอะโดนตรง
เออไอ้คนชื่อบูมพวกเราผมมันมันมันรวมผมตีหนึ่งอะต้องไงวะ
กูว่ามันตึงอะถามว่าตึงไหมมันก็ตึงเว้ยแต่กูมองว่าบางช็อตอะมันฟุกเว้ยมันไม่ได้มันไม่ได้ตึงตลอดนึกออกปะเพราะวัดกันทุกรอบอะโดนมาโดนกูทุกรอบเลย
แต่เมื่อกี้เสียงน่ารักจริงน้อง
อยากเห็นหน้าเลย
พี่ชอบแต่เขาประกวดนางนพมาศแล้วอะ
อยากเห็นหน้าเลยอะเมื่อกี้ก็เห็นหน้าเลยว่ะ
ไอคนที่เขาโพสรูปที่เขาใส่เสื้อวะกูอยากรู้
โพสเป็นนะโพสเป็นโพส
อาจอาจอาจจะแบบแบบช้อนใต้นมอะไรเงี้ย
มันไม่ใส่อะ
ทำทรงใส่อะทำทรงใส่อะ
ฟังเพลงเพื่อนเพื่อนผมเท่ๆดีกว่า
มุมกล้องพี่มุมกล้องอันนี้ก็ครบชั่วโมงนะเว้ยดูครับไปดูให้
แต่เสียงโหดจริงยอมรับเลยอะ
โต
อืม
อันนู้นอันนู้นห้าสิบแปดนาทีนะ
ไม่น้องจบจบแล้วน้อง
ให้จบพี่
พี่บิน
พี่บินพี่บินเพิ่งจบไปประมาณเมื่อประมาณห้านาทีที่แล้ว
พี่เอ้าทำไมเป็นท่านี้วะ
กูเดามันเท่าเปล่า
ถ้ากูใช้หัวฟ้ากูใช้ท่านี้เลยอะท่านี้ดีกว่า
ไม่เดี๋ยวเราอยู่ใกล้บ้านไว้แล้วก็ถ้าเขาจะเปิดธนาคารเราก็ไปเลย
อืม พี่หรอ
ซอมบี้
ฟังเพลงผมยัง
ยังไง
ฟังเพลงน้องเร็วอ่าเดี๋ยวเปิดให้ฟังละกัน
อ่าได้
ไม่ไม่มีลำโพง
ได้อะไรน้อง
เลขแปดสามแปดสามหกพี่
โตไปเดี๋ยวเราเรียกแล้ว
ฮะไปแล้วเอ้าไปแล้ว
ใครเรียกวะใครเรียกวะน้อง
เรา
เอาไปชื่อเกียว
ไว้หน่อยละกัน
เขาชื่อเกียวด้วย
เดี๋ยวเยอะซ่าเลยอ่ะผมว่าเรายืนถ้าเราจะยืนเล่นจริงๆอ่ะผมว่าเรายืนตรงนี้ดีกว่านะครับแต่ไว้สัตว์อันนี้เหรอ
อ้างบักอีกแล้วไอ้เชี่ย
กดโคตรยากเลยว่ะ
เออผมมีโปรป่ะ
มันกดยากว่ะ
ผมมีโปรป่ะ
โปรอะไรครับ
โปรกดอ่ะโปรกดเอง
โอ้ยนอนกันไม่พักเลยอ่ะ
แม่งสีเขียวยังไม่ขึ้นจริงนะเว้ยน้อง
มันหลอกตาเหรอ
เฮ้ยอันสุดท้ายไอ้เหี้ย เอาสวย
มีการหนึ่งบ้อง บ้องบ้อง บ้องมันมีข้างในลึกๆอีกอ่ะมันมีข้างในลึกๆอีกอีกเครื่องปะ